สวัสดีท่านผู้ชม มื้อนี้มาพบพ้อกันแล้วเนาะกับสาวตุ้มคนเก่าคนเดิมเนาะ มามื้อนี้บ่ได้พบเจอกันอยู่ในบ้านเนาะ มาพบเจอกันอยู่ที่สนามเนาะ พาคุณย่ามาเดิน สบายดี สบายดีหน่อยค่ะ สบายดีไหมคะ สบายดีไหมคะ <laughs> แม่นหยังเนาะ สบายดีว่าซะ หยังอยู่นำกันก็สบายดี สบายดีเนาะ พาคุณย่ามานั่งเล่นเนาะมื้อนี้ เมื่อกี้นี่เฮาตั้งกล้องไว้ในนี่ เอารถเข็นคุณย่าเป็นที่ตั้งกล้องเนาะ มื้อนี้ก็บ่มีหยังหลายเนาะ มาทักทายสบายดีซื่อๆ เนาะ มาเอาคุณย่ามารับลมชมวิวเนาะ เพราะว่าอยู่บ้านหลายมันอบอ้าวเนาะ เฮาก็เลยเอามาเปลี่ยนบรรยากาศจักหน่อยหนึ่งเนาะ แหม ใช่ไหม ใช่ไหมคะ อยู่บ้านแล้วมันอบอ้าวใช่ไหม เออ ใช่ไหม ใช่ไหม ยิ้มหน่อย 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 ยิ้มหน่อยค่ะ เฮ้ย เว้าให้ยิ้มก็อ้าปากให้เบิ่งเนาะ เดี๋ยวพาไปชม บอกแต่หน้าบ้านพ่อบ้านกระดงนี่เนาะ เดี๋ยวสิเอาพามาย่าง ให้คุณย่านั่งอยู่ผู้เดียว กลับมาคุณย่าหายตายแล้ว ไปหาคุณย่าก่อน เดี๋ยวเขาสิอุ้มคุณย่าข้อยไปเนาะ กลับเมือคนเดียว คนหนึ่งหายตายแล้วข้อย นี่เนาะ เฮาสิไปเอาดอกอันนะ เฮาสิไปเอาดอกไม้มาให้คุณย่าเนาะ เฮาสิไปเอาดอกไม้มาให้คุณย่า ดอก เขาเอิ้นดอกหยัง ดอกจำปาเนาะ บ้านเฮา โอ้ เอาบ่เถิงซ้ำ มันสูง มันสูง เอาบ่เถิงซ้ำ บ่ได้ซ้ำ จบข่าวเนาะ คือบ่ได้ มาย่างเอาคุณย่าต่อ บอกแต่ผมหัวกะยอง ผมกะ เว้ยเนาะ บ่เป็นหยังเนาะท่านผู้ชม เพราะว่า หน้าก็สิบานๆ หน่อยหนึ่ง หน้าบานปานกระด้ง บรรยากาศมื้อนี้บ่ค่อยมีลมปานใด รู้สึกว่าร้อน บ่ได้เอาแนววีวีมาให้คุณย่า ช่วงนี้บ่ได้ค่อยลงคลิปเนาะ เพราะว่าบ่ฮู้สิเฮ็ดคลิปหยัง เอาแต่คุณย่าไป เดี๋ยวก็ไปนั่งหลิ้น เดี๋ยวก็ไปนั่งหลิ้นเนาะ ไปนั่งหลิ้นหลาย เดี๋ยวสิว่า โอ้ย บ่มีคลิปแนวอื่นแน่บ่ เพิ่นว่าเนาะ มีแต่กับคุณย่านี่ คุณย่าก็บ่เว้านำ เว้าผู้เดียวเนาะ อยู่นำกันหมดมื้อหมดเว็นน่ะบ่ได้เว้าหยัง คันบ่ได้เว้านำท่านผู้ชมนี่ตายแล้ว ใจสิขาดเนาะ คือแบบว่ามันเหงาคือกันเด้อเนาะ บ่ได้เว้า คันอัดเอาคลิปขึ้น เอาตั้งกล้องขึ้นมานี่หั้น ได้เว้านะแค่แน่น้อยหนึ่งเนาะ ได้เว้านำท่านผู้ชม เป็นจั่งใดท่านผู้ชม คิดฮอดกันอยู่บ่เนาะ หายไป รู้สึกว่าหายไป 2 อาทิตย์เนาะ ก็อยู่หม่องเก่าหม่องเดิมหั้นแหล้วเนาะ บ่ได้ไปไส มาให้เบิ่ง เอาอันบรรยากาศ เอาลมอูกๆ มาให้ก็บ่มีลมเนาะ มื้อนี้รู้สึกว่าฮ้อนอบฮ้อนอ้าว หน้ากะ อันนี้หน้าเด้อ บ่แม่นจานดาวเทียม <laughs> นอนดึกหลาย เบิ่งดูสิวขึ้นนี่ นอนดึกช่วงนี้ ยายบ่นอนเนาะ แม่นบ่ บ่แม่นเด้อ นอนดึกเองเนาะ <laughs> โทษคุณย่า สำหรับคลิปนี้ก็บ่มีหยังหลายเนาะ มาทักทายท่านผู้ชมซื่อๆ เนาะ ย้านลืมกันหั้นนะ ไปนานหลายโพดเนาะ ก็ไว้พบเจอกันคลิปหน้าเนาะ ว่าสิมีคลิปหยังมาให้เบิ่งเนาะ ก็ติดตามคลิปต่อไปเนาะ สำหรับคลิปนี้ก็จบไว้เพียงส่ำนี้เนาะ ขอกล่าวคำว่าสบายดี สบายดีมื้อเดียวเนาะ เพราะว่ามื้อหนึ่งจับกล้อง สบายสองมื้อนี่ เดี๋ยวมันสิตีลังกาเนาะ ไปแล้ว บ๊ายบาย